อ่านไฟเขียวแล้วเด้นี่ยังบ่ได้ไป สบายดี สวัสดียามเช้าเด้อจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อ เช้านี้ก็ได้ปลาทอดพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อ ปลาทอดกินกับอันน้ำพริกกะปิเนาะ ปลาทอดแล้วก็เราก็ทุบกระเทียมพริก อ่า แล้วก็ใส่น้ำปลานะจ๊ะ คันทางอั่นพี่เพิ่นเอิ้นน่ะ ปลาทอดกระเทียมว่าซั้นเนาะเนาะ แล้วก็ได้หน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้ต้ม แล้วก็มีปลาทอด แล้วก็มีน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้องเนาะ อาหารแบบง่ายๆบ้านๆนี่แหละพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ ปลาทอดกระเทียม หน่อไม้ต้ม แล้วก็มีน้ำพริกกะปิจ้า มากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับข้าวก็บ้านๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กับข้าวบ้านๆ น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีอั่นปลาทอดเนาะพี่น้องเนาะ ปลานิล ทอดปลานิล ทุบกระเทียม กินข้าวเช้านำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดกินข้าวเช้าข้าวสวยข้าวเพลข้าวแลงก็มากินข้าวนำกันเด้อ น้ำพริกกะปิกับอั่นปลาทอดกระเทียม แล้วก็มีหน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ย มาเด้อ การจราจรติดขัดฝนตก ฝนตกก็รถก็ติดคัก รถก็หลายหลายพี่น้อง อ่านโอ้เหตุการณ์แบบนี้บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้องระวังเอา ช่วงฝนตก ช่วง ผู้ปกครองส่งนักเรียน ช่วงเข้างาน ช่วงเร่งรีบ ก็มาถึงโรงเรียนแล้วจ้า มาถึงแล้วโรงเรียนลูกสาวโรงเรียนกล่อมนะจ้า ฝนตกรถติดพี่น้องเอ้ย แน่นอนเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด บางทีเราก็ถ่ายคลิปอยู่ดีๆนะบางทีก็อะไรค่ะ อุบัติเหตุ หน้าตลาดใหม่จ้า ตรงนี้เป็นหน้าตลาดใหม่เด้อ ตลาดใหม่ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแถวๆนี้นะคะ ตลาดผัก ผลไม้ ตลาดศูนย์รวมของจังหวัดชลบุรีนะคะ แถวๆนี้เนาะ ถึงแถวๆนี้นะจ๊ะ แถวอำเภอเมือง ก็เป็นตลาดที่ ผักผลไม้ค่อนข้างที่จะถูกกว่าตลาดโซนข้างนอกนะคะ เนาะ ความรู้สึกเพราะว่าเคย เคยมา เคยมาตลาดใหม่แล้วก็ไปตลาดแถวแถวบ้านค่ะ ตลาดแถวบ้านก็เป็นตลาดรัตนากร ก็จะมี จะ ก็จะสูงกว่า นิดหน่อยนะคะ ราคา นี่เป็นตลาดใหม่นะจ๊ะตรงนี้ ตลาดใหม่ชลบุรี ที่มี พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่มีพี่น้องบ้านเฮาล่ะมาเฮ็ดงานอยู่นี่หลายหลายเด้อพี่น้อง ตลาดใหม่ชลบุรี ช่วงฝนก็จะรถติดรถเยอะอย่างนี้นะพี่น้องเอ้ย เข้างานเลิกงาน รถติด ช่วงฝนตกด้วยเด้นี่ หน้าตลาดใหม่ก็จะมี อ่า เป็นร้านที่เขาลงของนะคะ เป็นของสด เป็นพวกลูกชิ้น ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ถั่วงอกถั่วงอกเต็มไปหมดเลยนะคะ หน้าตลาดใหม่ เขาจะลงของตรงนี้ เห็นไฟเขียวข้างหน้าแล้วยังบ่ได้ไปเลยนะพี่น้อง อันใดพี่น้อง เราจะลงของอยู่บ้างนี่ ไฟเขียวแล้วเด้นี่ยังบ่ได้ไป ช่องเข้างานพี่น้อง ถนนเส้นบายพาสก็จะติดติดติดเลย รถแล่นบนสะพานพอ รถหลายหลายเนาะ ช่วงเข้างานพี่น้องเอ้ย ต่ออย่างดี อ้าว คันใดคือบีบแตรยาวแท้โว้ยเนาะ ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย รถหลายหลายเนาะ บ้าน เมืองเพิ่น เพิ่นพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ้านเมืองเจริญพู้นน่ะ รถ โอ้ย เลี้ยวไปทางขวานี่ ไปซ้ายนี่เนาะ ซ้ายมือของข้อยเนาะ เขาเจ้าก็ ไป อั่น พู้นล่ะ เข้ากรุงเทพพู้นล่ะพี่น้อง อื้อ ตรงไปพู้นก็เข้าในเมือง ขวามือของข้อยนี่เขาแล่น แล่นเข้าไปในเมือง ข้างบนก็เป็น สะพาน ข้าม อ่า บ่ บ่ต้องติดไฟแดงหั้นนะ ซ้ายมือเนาะ เลี้ยวซ้ายไปนี่ เลี้ยวซ้ายมือของข้อยนี่เป็น ไปเข้าไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพได้ แล้วก็ไปในเมืองก็ได้ แต่ว่ามันอ้อมเนาะ แล้วก็ไป อ่า ไปในนิคมก็ได้ เพราะว่านิคมก็มีหม้องยูเทิร์นรถเนาะ อืม โน่นมาแต่ทางพู้น มาแต่ทางพู้น ทางซ้ายมือข้อยนี่ เดี๋ยวมาไฟแดงนั้นบัดนี้ ต่อไปก็สิเป็นไฟแดงข้อยบัดนี้ ไฟแดงพู้นเลี้ยวมาเพิ่นก็สิไปในเมืองพู้นแหละพี่น้อง ไปในเมืองไปบางแสนก็ได้ ไป อ่า ไปเส้นโรงพยาบาลก็ได้ แล่นเส้นในเมืองเนาะส่วนมาก ไปเส้นอ่างศิลา